มาตามเพื่อนอย่าลึกอย่าลึกดิ
มาอย่า
ลึกทำไม อย่าลึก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 
ขออยู่ไมจี
โทษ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 
ค่อยเล่นค่อยเล่นดันไปดิดันไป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 ระเบิด
ไม่เป็นไรอยู่ตรงเพื่อนไว้อย่า
ดันเลยดันเลย
อยู่ตรงเพื่อนไว้
ดันเลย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 
หน่อยตรง
ดันเลยดันเลยดัน
ชุบเยอะชุบชุบชุบอยู่ชุบอยู่ชุบอยู่น้องมึงตื่นมึงตื่นไอ้มาน้อง
เฮียโดนกู
เรานัวกันเกินตรงเนี้ยเอาไปไหนดิ
มึงตื่นน้องมึงตื่นน้องไอ้มามึงตื่นน้อง
เพื่อนอ่ะ
ตื่นน้อง
ชุบอยู่นะชุบอยู่นะดูให้หน่อย
ตื่นน้องตื่นน้อง
ไม่ตายไม่ตายบอกบอก
ชุบอยู่นะชุบอยู่นะ
ไอ้แดงเพื่อน
มานั่งฟังไม่ดีนะ
ระวังวงระวังวง ค่อยเล่นค่อยเล่นชุบเพื่อนด้วยชุบเพื่อนด้วยชุบเพื่อนด้วย
ชุบอยู่น้องชุบอยู่น้องชุบอยู่
พี่ระวังหลังพี่เลิฟ
เฮ้ยชุบเพื่อนดิ
กูเกือบแตกกู หลังสุดเอแซฟ
ชุบเพื่อนดิ
ชุบชุบ
ชุบใครอ่ะชุบใครอ่ะ
น่าจะไออูเกลเฮ้ยเกลตื่นแล้วเดี๋ยวไปชุบอีกคนเลยเดี๋ยวแคนเซิลแคนเซิล
ชุบแล้วไอเกลอ่ะ
ไม่ทันว่ะโทษว่ะ
อยู่แล้วอยู่แล้วกัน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 
ชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อน
ชุบไปเบลดิ ตายชุบเบลดิ
ไหวไหวไหว
ชุบไปเบลหน่อย ชุบเพื่อนดิ
ชุบเพื่อนหน่อยไหวไหว
เฮ้ยตรงนี้ชุบเต็มเลยตรงนี้ชุบเต็มเลย
นะระวัง
เล่นไปเล่นไปยิงให้หน่อยยิงให้หน่อยยิงให้หน่อย
สวย
สวยหลังเข้าไป
โอ้กูโดนยิง ไปชูไปร้านเลยล็อกกลางล็อกกลางเพื่อน ใครก็ได้ไปจี
พี่ขนุนมีคนทุกยังพี่ขนุนมีคนทุกยัง
ไอ้หลอดตี
ถือว่าพี่ขอถือว่าพี่ขอไอ้ตัวเนี้ย
ชุบอยู่ชุบพี่โปอยู่ชุบพี่โปอยู่
เพื่อนดิ
ชูเพื่อนดิ
เล่นดึงเพื่อนดึงเพื่อนให้หมดดึงเพื่อนให้หมดไหวไหวไหววงบีบวงบีบเอาดิเอาเนี่ยเนี่ยเนี่ยอีโมดิ สวย
ไม่นะเพื่อนเพื่อนเรา
พี่โปหลบหนูชุบอยู่พี่
เฮ้ยสวยรีเพื่อนดิ
ครบหน่อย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 
มาไหนวะกูตายได้ไงวะ ชุบกูดิ
ไม่ชุบพี่โป้หน่อยไม่มีที่ชุบ
โอ้ยเฮียกูหลุดวงเย็ดแม่
เราสามโตซึมๆไม่ใช่
ว่า ใช่ครับ
เอาดิเอาดิวอลเอาดิ
อยู่ๆก็ออกมาเฉยเลย
เฮ้ยชนะอยู่นะโอ้ไหวปะวะไม่ไหวเฮ้ยไหวอยู่ใครบอกไม่ไหววะ
กูตายเพราะอะไรวะ
เฮ้ยมึงเก็บตัวชุบดิเอแซฟมึงเก็บตัวชุบดิมึงเก็บตัวชุบดิมึงเก็บตัวชุบดิมึงเห็นไหมเนี่ยตามถั่วหรือเปล่าไอ้สัตว์
สวย
พี่ก๊อตข้างๆบึ้มเลยพี่
สวยน้อง
เลข269ครับ
เขาชุบใหญ่เขาชุบมึงจะ
เฮ้ยได้อยู่
800
ไอ้รอชุบกูหน่อยเพื่อน
รอแล้วครับ
269ครับ269
เมื่อกี้ไม่เข้าเหรอครับ
อีกคนนะครับคนใหม่คนใหม่
เฮ้ยไหวอยู่
สวยไอ้เหี้ย
641
สักครู่ครับสักครู่เลขอะไรนะครับ
ชนะได้ชนะได้เพื่อนสู้สู้สู้
หมอเรียกอะไรหมอเรียกอะไร
เลข
กระเป๋า1482ครับผม
เฮ้ย LK ได้ airdrop
269
LK ได้ airdrop
269ครับ
เว้ยเว้ย
airdrop ค่าชุบเท่าไหร่ครับหมอ
800ครับ800 800 2 คน 1,600
เอาเพื่อนเอาเพื่อนเอาเพื่อน
โอ้ละครับ
โอ้ยเฮียไม่ไหวอ่ะวะเฮ้ยไหวอยู่
1482ครับ
โอ้โหเฮียเกลตายจบเลย
สู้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 
269ครับ
269
เอาเว้ยหนุนเว้ยหนุนไอ้หนุนไอ้หนุนเอาเพื่อนหนุน
โตเอาน้อง
เลข269ครับ
สวย
โป้สวยโป้น้องชาย
สวยลุมแทง
2 1 2 1 2 1 2 1ไม่ได้กดดันเลย2 1
1482 1 1 1482ครับ
เฮ้ยอย่าตาย
ไอ้หนุนหนุนยื้อหนุนเพื่อน
1482
ชนะไอ้หนุนเพื่อนเกินหนุนหนุนเพื่อนเกินหนุน
เลข 269ครับ
สวย
ยิ้มเถอะพี่
ครับ269ครับ
พี่เจ็ดก็พูดอย่างนี้
โอ้ละครับ
ชนะชนะชนะไอ้เหี้ยได้ airdrop LK ได้ airdrop LK ได้ airdrop
188ครับเราไปพร้อมกันเลยพี่
น้อง
เองจริงตามพี่หมอเลยครับไอ้โจ้ครับ
ได้ยินป่ะครับ
1482
269ครับ
เรียบร้อยตายหมดไอ้เหี้ยเหลือเกลคนเดียว
ได้ครับได้269ครับ
บอกแล้วไม่ไง
ได้ได้กำลังใส่บินครับนี่ครับ
ใส่บินใส่บินก็ได้ครับ
ได้ครับได้ได้ได้
กระเป๋า1482
เฮ้ยหมอเร็วๆกูจะดูเพื่อนกู
สวย
ใส่บินมาได้ไหม
ใส่แล้วครับใส่แล้วใส่แล้ว
เดี๋ยวพี่
ไอ้หมอเร็วหมอ
เปล่า
เฮียแล้ว
ไอ้โซ่ไอ้โซ่
เฮียตึงยังวะ
สวยชนะอยู่
ยิง
เลยครับเลย
269ครับได้ยินไหม
เร็วๆกูชนะยังชนะอยู่ได้ดอกโอเคได้ดอก
เลข269
1482
ครับ
มึงตายเหรอ
ตู้เว้ยตู้เว้ย
น้องโป้
อยู่ชุบอยู่
อย่าขึ้นไปข้างบนอย่าขึ้นไปข้างบนน้อง
เฮ้ย
ยิงเอายิงเอายิงเอา
ไม่ตายไม่ตายไม่ตายยิงไป
โอ้มียากันเทเซอร์อีก
ใจเย็นหัน
1482ครับ
สวยสวยเอามาเชซับมาเชซับมาเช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 
หมัดต่อยหมัดมีไว้ทำไมหมัดมีไว้ทำไม
ชุบต่อ
reset เพื่อน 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 reset เพื่อน
สวยท่านั้นแหละดูสวยท่านั้นแหละ
สู้
ท่านั้นแหละ
สู้สู้สวยเวทสวยเวทสวยเวทเวทตีไปเวทตีไปเวทตีไป
ไม่ได้ว่ะ
เวทตีไปเวทตีไป
หมัดหมัดมีหมัดมีหมัดมี
ต่อยน้อง
มีหมัดมีหมัดมีหมัด
เวทไหวเวทไหวเวทไหว
ไม้ไม้เล่นไม้เล่นไม้เล่น
มีดมีดสนับปืน
ไอ้โป้มาที่ชุบ
ไม้เล่นไม้เล่นไม้เล่น
ชุบได้ผมชุบได้ดิ้งหน่อย
เออชุบ
ถ้าเขาลุกมามีหมัดสวย
ชุบหมดพี่อย่าชุบหมด
สวยได้แล้วไอ้ดอกนี้มันจัด
จบแล้วมันจริงมันจริง
รูปแรกเรา10 ปีของเรา
เฮ้ยเราได้แล้วเว้ยเพื่อน
อย่าชุบหมดเลยอ่ะ
โอ้ยเยอะ
เสียเชิงเหรอไอ้เหี้ย
เออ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 
แรงกว่าที่กูเคยยืนกลาง LK อ่ะ
เออเออเออโอ้ย
เหี้ย คนโมโหเหี้ยชนะแบบนี้
ไอ้หลอดคนลั่นไหนไอ้กูได้ยินนะ ลั่นจัดอ่ะ
ไม่เรากลับบ้านไหม
กลับเลยรอเพื่อนรอเพื่อนรอเพื่อน
เหมือนดูนี่เลยอ่ะไฟขับอ่ะแบบตายมทูกกระเด็นจ็อกเกอร์
ไอ้โนอีโมก็สวยเมื่อกี้ไอ้โนมา
ไม่แล้วกูตายได้ยังไงกูยังไม่รู้เลยเฮีย
โดนขี้ไงตายอยู่ข้างกูอ่ะ
ใช่เหรอกูโดนขี้เหรอคือกูไม่เห็นไม้ตรงกูเลยกูนึกว่ากูโดนอีโมตาย
โดน
ที่ชุบกูหมด
แผงจะจัดเลยแผงหลังผมตีอย่างเยอะแผงหลังอ่ะ
ก่อกลัวไป5 ตัว
ขอซื้อเด้งหน่อยครับ3 อันพี่ลูก
ใช้เกาะเยอะจังวะกูใช้น้อยมาก
กูใช้2 ตัวเอง
ใช้2 ตัวแต่ยาปั๊มอ่ะใช้
วาวหมดเลยอ่ะ
เพราะว่าเกาะกูไม่มีแล้ว
2,400
กูต้องไปค้างก่อน
เกี่ยวเยอะจัด
ครับ แล้วคุณหมอสกอต JK กูไปไหนแล้ววันนี้ เฮ้ยแล้วเด็กเลี้ยงผมหาย
ไปกลับเลยก็ได้นะไป เจอกันบ้านเจอกันบ้านเจอกันบ้าน
แล้วพี่ก๊อตไม่ได้ติดแกง JK
ไปเพื่อนเจอบ้านเพื่อน
สวยเว้ยสวยเว้ยน้องชายสวยเว้ย
เรามาจาก
เอ้าไอ้เหี้ย เอ้าไอ้เหี้ยไอ้ไฮ
เกิดมาได้ไงอ่ะ
อะไร
มึงไม่ตายเหรอเมื่อกี้
ร้องกูไม่ตายทำไมอ่ะ
โคตรเยอะเพื่อน
กูก็เอาเยอะกูชุบด้วย
จัดอะเป็น10เป็น10อ่ะ
กูชุบด้วยกูชุบด้วยเฮีย
กูไม่ชุบด้วย กูเล่นเอาแครี่จัดอ่ะ แต่โอเวอร์เลไม่ติดไอ้เหี้ยเสียดายว่ะ
ไอโซแม่งเอาจัดอ่ะยิงเปี้ยง
ไอ้กูเอากว่ากูเอากว่า
ไอ้เหี้ยหลอด
เมื่อกี้มึงจำได้ป่ะเมื่อกี้มึงเรียกปุ๊บกูมาเลยอ่ะเมื่อกี้มึงเรียกปุ๊บกูมาเลยอ่ะ ไอ้เหี้ยอย่างตึงอ่ะ
กูไม่มีเกาะด้วยตอนนั้นอ่ะ
ไม้เข้าหัวมาเลยอ่ะ
กูไม่มีเกาะด้วยไอ้เหี้ยหลอด
โคตร ไม่เตรียมไงไม่เตรียมไง
ไม่กูไม่มีแล้วกูหมดแล้ว
ไอ้บัตรเจี๊ยบไม่ใช่บัตร
ยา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 